สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูงานซ่อมนะครับ งานซ่อมสีรถมาดูรายละเอียดในงานมันมีอะไรกันบ้างขั้นตอนนะครับ ครับ วันนี้ก็มาดูงานซ่อมสีนะครับ เราซ่อมตรงนี้นะครับ ของรถสวิฟครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภาพใกล้ๆกัน ว่ารายละเอียดในงานมันมีอย่างไรบ้างนะครับ มาดูงานซ่อมสีรถยนต์นะครับคันนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะครับ เอาก็ชนเบียดมาตรงนี้ มันก็ฉีกขาดแล้วก็กันชนมันก็จะดุ้งๆยุบๆหน่อยนะจะได้มาดัดและทำสีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ รอยฟาดก็ซ่อมบังโคลนหลังนะครับ กับกันชนหลังเราก็ เช็ดทำความสะอาดเราจะได้เก็บหมดทั้งอันนะครับมาดูว่ามันมีรอย ถลอกรอยเม็ดหินตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ บังโคลนหน้านะครับ โคลนหน้าตรงนี้ มันตรงนี้นะครับ เห็นไหมสนิมจนกินหมดแล้วของเขา นะครับ แล้วก็จะได้มาเคาะแต่งสักหน่อยแล้วก็ได้มาโปรเก็บงานก็ เป็นงาน ทำสีรถยนต์นะครับ ช่างแหลมก็มาทำเป็นวิดีโอให้ ทุกคนทุกท่านดูกันนะครับ มาเบิ่งกันว่า ช่างเขามีวิธีทำงานยังไงนะครับ การทำสีรถ ขั้นตอนในการทำงานนะครับ จะไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่คร่าวๆนั่นแหละครับผมก็มาดูกัน นี่เราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูแผลก่อนนะครับ เช็คดูแผลแล้วก็มา ดัดแต่งสักหน่อยให้มันเข้ารูปแล้วก็ค่อยมาโป๊เก็บรอยแล้วก็จะได้ไป ทำพื้นกันนะครับ ครับผม มาดูกันเลย ครับมาดูรายละเอียดขั้นตอนในการทำงานนะครับ หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ดัด ตัวกันชนเนี่ยให้มันเข้ารูปนะครับ ผมก็จะใช้ขัดแบบน้ำนะครับ ไม่ขัดแบบแห้งนะครับ ตัวนี้ใช้แบบน้ำนะครับ ช่างแหลมก็จะใช้กระดาษทรายแห้งนะครับ ถู ถ้าใช้น้ำก็ใช้น้ำแบบขลุกขลิกนะครับ นิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันเป็นฝุ่นมาเข้าจมูกเรานะครับ มันเป็นแผลเล็กเราก็ทำอย่างนี้เป็นอีกวิธีทำอีกแบบหนึ่งนะครับ บางคนก็จะใช้เครื่องขัดนะครับ นี่ก็คือช่างแหลมขัดกระดาษทรายหยาบนะครับ ตรงเฉพาะแผลที่เราจะ โป๊นะครับ ขัดกระดาษทรายหยาบแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะโป๊เช็ดก็ใช้ผ้าสะอาด บิดหมาดๆแล้วก็เช็ดรอมันแห้งหรือจะใช้น้ำยาเช็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย วิธีการทำงาน ของแต่ละที่ก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือแผลก่อนที่จะโป๊นะครับ มีนะครับบังโคลนหลังแล้วก็กันชน แล้วก็บังโคลนหน้านิดหน่อยนะครับ ทีแรกก็ช่างแหลมจะใช้สีโป๊ ไฟเบอร์นะครับ นี่คือถ้าใช้สีโป๊ไฟเบอร์นี่มันจะย่นเวลาในการทำงานเราให้มันเร็วขึ้นกระชับขึ้นนะครับ แต่ธรรมดาก็ใช้ พื้นนะครับ ดีกว่า พื้นไอ้ เกาะพลาสติกนะครับลงน้ำยาเกาะพลาสติกแล้วก็ใช้สีพื้น พ่นทับแล้วค่อยมาโป๊นะครับถ้าเป็นวิธีที่ น่าจะดีกว่านี้นะครับสำหรับตัวผม นี่ครับก็คือโป๊สีโป๊ไฟเบอร์เสร็จนะครับแล้วก็มาใช้สีโป๊ มาโป๊ขึ้นรูปนะครับนี่ขึ้นรูปขึ้นทรงนะครับให้มันได้ทรงเดิมมากที่สุด นะครับมาดูวิธีการโป๊กันไปด้วยเอาแบบช้าๆไม่ต้อง speed วิดีโอนะครับ นะครับช่างก็อารมณ์สุนทรีหน่อยนะครับทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วย ดูเหมือนจะทำงานเร็วนะที่จริงแล้วพวกช่างแหลมทำงานอย่างช้า นะครับเห็นไหมช่างแหลมก็จะอธิบายคลิปแบบ ภาษากลางด้วยภาษาถิ่นบ้านช่างแหลมด้วยนะครับ เว้าปนกันไปครับ บอกไว้ก่อนนะช่างแหลมเป็นคนสกลนครนะครับแล้วก็อู่ที่ทำงานตอนนี้ก็คืออยู่ที่สกลนะครับ ก็อธิบายเรื่องโป้ไปนำเว้าเรื่องรถไปนำนะครับ คราวนี้เขาก็ ถอยนะครับถอยชน เบียดเสา ไฟท้ายก็บ่ได้แตกครับที่ถอดออกคือ กันชนมันกระเด้งโดนไฟท้ายแล้วมันก็อ้าออกเราก็เลยถอดออกนะครับก็มาโป๊เก็บ กับโป๊นี่ก็ประมาณโป๊3เที่ยวนะครับ3เที่ยวหรือ3รอบนะครับนี่คือโป๊รอบแรกนะครับ โป๊รอบแรก เพื่อสร้างผิวยึดเกาะก่อน แล้วก็มาโป๊รอบที่2บัด รอสีโป๊แห้งสีโป๊จะแห้ง ประมาณสักประมาณ3นาทีนะครับก็แห้งละสีโป๊ ต่อรอบ นะครับโป๊รอบที่2นี่ก็ทีนี้โป๊ขึ้นทรงนะครับทีนี้ นะครับโป๊ขึ้นทรงมันจะมีสันตรง เหลี่ยมมันกันชนมันหน่อยนึง รอบ2ข้างแหลมกับโป๊ขึ้นทรงนะครับ แล้วก็รอบที่3รอบที่3จะมาโป๊เก็บเรียบรอบที่4เก็บเรียบครับโป๊ประมาณ 4-5 รอบนะครับเก็บเรียบเพื่อ เก็บรอยตามดมันแล้วก็ถ้าเราโป๊เรียบโป๊ได้ทรงมันก็เวลาคัดมันก็จะคัดง่ายนะครับ นี่เห็นปะใช้ความประณีตจังหน่อยความชำนาญจังหน่อยนะครับมันจะมีร่องตรงนั้นเราก็โป๊แล้วก็ใช้มีดโป๊กรีดนะครับแล้วก็เวลามันแห้งเราก็มาค่อยๆซ้อออก ทีนี้มาเดินมาดูบางโคนหน้านะครับช่างแหลมก็โป๊ไปแล้วล่ะรอบนึง ทีนี้ก็รอบที่2แผลเล็กๆแบบนี้นะ นั่นแหละโป๊3รอบไปเลยเพื่อที่แล้ว เห็นมันเล็กๆแต่ เพื่อจะให้มันเข้าทรงเพราะว่าเฮาโป๊ดีเวลาเฮาขัดมันก็ ขัดง่ายนะครับ ขัดง่ายขัดแป๊บเดียวมันก็ได้เลยครับ เอาก็เน้นโป๊นานแต่ขัดน้อยนะ บ่แม่นโป๊หนาแต่ขัดน้อยนะโป๊นานแต่ขัดน้อย ความหนาความบางมันขึ้นอยู่กับแผลที่เขาเคาะมานั่นแหละครับ
ครับ อันนี้ก็
ครับในที่นี้ก็จบแล้วครับมาเบิ่งช่างแหลมเล้า
โป๊เสร็จแล้วครับ โป๊เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาทานะครับสีดำก่อนขัดนะเป็นงานเล็กๆโป๊แป๊บเดียวก็เสร็จหรอกแต่ มันติดงานอื่นครับ
เดี๋ยวช่างแหลมจะให้ดูว่าติดงานอะไร นี่ครับโป๊เสร็จแล้วก็ลักษณะการโป๊ก็แค่นี้แหละครับนิดเดียว เราทาสีดำนะครับ สีดำที่เห็นนี้แล้วก็ ใช้กระดาษทรายเบอร์150ขัดนะครับ แล้วก็ ขัดละเอียดแล้วก็พ่นสีรองพื้นแต่วันนี้ ช่างเลิกแล้วครับค่ำละแสงก็ไม่มีแล้วนะ แสงจะหมดละ พอดีเขาให้มาผสมสีนะครับดูแม่สีในขวดผม ผสมสีนี่ครับ พวกคุณว่าสีอะไรนะครับ สีหลังคานะ หลังคาพอดีเขาไปผสมมาแล้วมันได้อย่างนี้นะมันไม่เหมือนกัน บอกว่าให้ช่างแหลมผสมด่วนให้โอ้ช่างแหลมมาแห้งบ่อยากเห็ดอยู่ มาผสมให้เขาด้วยแผ่นเทียบช่างแหลมกล่องยิงเพลง นะครับ ช่างแหลมบอกเอาใกล้เคียงก็พอเดี๋ยวช่างแหลม ค้านช่างแหลมว่า นี่แผ่นที่ช่างแหลมเอากับแผ่นนี้แล้วครับ พวกนี้ก็แผ่นที่ผสมตั้งหลายแผ่น มันเป็นสีเทาสีเทาสีครีมด้านนะครับ ครับก็ผสมตั้งหลายแผ่นเพื่อจะได้ก็เป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วก็พอดีแล้ว มันค่ำแล้วช่างแหลมก็เลยเลิกก็โป๊เสร็จแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ขัดทำพื้นแล้วก็มาเตรียม ผสมสีพื้นนะครับสีพื้นมุกนะครับมันก็เสร็จแล้วโป๊นิดเดียว แต่การทำพื้นคันนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่ตอนพ่นมันจะ ค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ทุกคนก็ ขอให้ติดตามงานดูนะครับมันเป็นคลิปที่ทำงานเกี่ยวกับรถนะครับ นี่ครับแผลก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ น่าจะชนนะครับต้องตอนผสมสีก็ต้องสักหน่อยนะครับ เทียบไปเทียบมาน่าจะ2 ชั่วโมงก็ น่าจะไม่เสร็จ ว่าการทำพื้นมุกขาวมันก็จะยากแต่ซื้อสีเบอร์มาเราพ่นมันก็ไม่เหมือนนะครับสีมุกมันเหมือนยากนะครับ เพราะพวกสีขาวสีอะไรเนี่ย ทำ กระป๋องเดียวกันคนละคนพ่นแล้วก็พ่นพื้นคนละแบบนี่ก็จะไม่เหมือนนะครับ อันนี้ช่างแหลมก็บอกให้ทุกคนรู้ไว้ ก็อย่างนี้แหละนี่แบบมันก็เกือบชนทุกอันเลยบางคนหน้าก็เกือบชนแต่บางคนหน้ามันนิดเดียวแต่ตรงประตูหลังนี่แหละ มันจะค่อนข้างนิดยากนิดหน่อย เพราะว่ามันชน นะครับช่างแหลมก็ไปแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับกับสำหรับวิดีโองานช่างของช่างแหลม นะครับหรือแม่สีช่างแหลมก็วางกล่องเก่งเพลงอยู่ แม่สีก็เป็นแม่สีแบ่งซื้อมานะครับครับผมช่างแหลมก็ไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ